อ๋อไม่เอาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะต่อคิวค่ะ ต่อคิวเข้าร้านราเมง
เป็นร้านราเมง
เป็นร้านราเมงที่อร่อยค่ะ คนเยอะมาก
ฉันน่าจะกินหมด
ต่อคิว
ถ้าร้านน่าจะเยอะเออมันเยอะจริง
นี่คือคิวของเรานะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ทำอะไรก็ต้องต่อคิวนะคะที่นี่
ผมไม่กินหมด
ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ทำอะไรกันคะ
มารอราเมงค่ะ
คุณเล่ทำอะไรคะ ต่อแถวลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้กินกันหรือเปล่า
ไม่ได้ร้านไง
ต่อคิวค่ะ ต่อคิว ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เราจะโทรหา เดินเดินเล่นอยู่ จ้ะ
ดูดูบรรยากาศในร้านกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาถึงในร้านนะคะ เราก็นั่งแบบงงๆกันนะคะ ค่ะ ถ้าเรากินเสร็จแล้วเราก็เอา มากินแบบสไตล์แบบ รอต่อไปค่ะ
สวยมากเลยนั่นนี่เป็นแบบ
โอ้ my god ทุกคนดู
โอ้โหใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ใหญ่นะก็ใหญ่
ทุกคนเจ็ดร้อยอะไรเจ็ดร้อยนะคะคนใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าแม่เลยอะ
บ่ธรรมดา
ได้แล้วค่ะ ได้กินค่ะทุกคนสรุปคลิปนี้ผ่านค่ะได้กินค่ะ เจ็ดร้อยเยน กินราเมงต้องมีเสียง ที่ญี่ปุ่นต้องกินราเมงมีเสียงนะคะให้เกียรติร้าน ผ่านค่ะคลิปนี้ผ่านแซ่บ